โอ้วันนี้แม่ครัวน่ารักมากเลยอันนี้กี่บาทฮะ ตกลงแล้วพิธีกรคนเดียวซาลาเปา8ลูก ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นฝ่ายดูแลเบ้าหลอมเนี่ยเขาก็ ให้มาประชาสัมพันธ์ว่ามานะครับคณะกรรมการของโรงเรียนบ้านคลองมะขามด้านบนนะครับแผ่นทองคำกับทองคำแท่งนะครับเอา ประธานเจ้าภาพจริงๆคือคุณแม่โอกิมชัยสิรินะครับสำหรับพวกเราที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ช่วงนี้พิธีกรรมเราเริ่มแล้วนะครับเราเริ่มแล้วนะครับ
ท่านที่ได้รับธูปมานะฮะท่านปักได้เลยนะ จะปักตรงไหนก่อนก็ได้เพื่อความสะดวกของ พระคุณท่านครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธาน ครอบพร้อมด้วยครอบครัวผู้มีเกียรติผู้รับเชิญนี้พระเจ้าข้า เสียง คุณแม่ครับเพื่อความเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒน์ชีวิตท่านที่มีข้าวตอกดอกไม้อยู่ในมือ ท่านโปรยสูงๆเลยไปที่บัตร พลีนะและบัตร พระเกศ พร้อมทั้ง ข้าวตอกดอกไม้ให้พ่อที่โปรยให้ผมนิดนึง
เทแล้วตรงโยเทแล้วก็เทหมดเลย
บางกันนะคะ
ประกาศนี้ใครจะมาเอาทองคำมาร่วม หมดแล้วนะเอาเลยนะ แต่จะเลิกนั่งจับเมียที่ฐาน
กิเนจยันโตโพธิยาโม สักยานัง นาสุขโนสุโม โต สุเยตังธรรมจาริสุขตังกินัง
คุณณัฐวัฒน์รัตนศักดิ์โสภณะครับ ขอเรียนเชิญทั้งเก้าท่านครับ ได้ให้เกียรติมอบ ได้ให้เกียรติถวายพระไตร และเครื่องไทยธรรมครับ
ถวายเลยครับ
ร่วมอนุโมทนากันด้วยกัน
สังกปา จันโทกนรโสยถามณิโชติระโส ยะถา ลันสุภามาตันสุหนติตันสุขโน สุโม โตจะสุยิงทังปังมาเทววันวันนลอยโย สุขิ